บางคำถามตอบยาว บางคำถามตอบสั้น แต่ทุกคำถามจะถูกตอบด้วยความสัตย์จริง ในรายการ ศิดดีกีน
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีมอัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ รายการศิดดีกีนครับพบกับท่านพี่น้องครับค่ำวันใหม่ของวันศุกร์ครับหรือว่าจะเป็นวันพฤหัสตามเป็นสิ้นสากลครับพบกับวันนี้กับสิ่งที่เราจะนำเสนอกับท่านพี่น้องก็คือประเด็นครับที่เราจะพูดคุยกันแล้วก็ตามติดไปด้วยกับปัญหาที่พี่น้องโทรศัพท์กันเข้ามาครับผมบอกหมายเลขไว้ตั้งแต่ตอนต้นรายการตอนนี้นะครับเพื่อพี่น้องจะได้เป็นเจ้าของคำถามคำแรกที่เราจะตอบให้ครับศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้าครับและวันนี้ยังคงเช่นเคยครับที่ผมอยู่กับอาจารย์ซิดดีกมูฮัมหมัดซาอิดครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีมอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับแต่ทีนี้ครับมันมีความเป็นไปในชีวิตของพี่น้องของเราเนี่ยถ้าที่
ครับ
เห็นพบมาในตอนนะบางคนก็จริงจังกับเรื่องของศาสนา
อืม ครับ
บางคนก็ใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆเปื่อยๆวันนึงบางทีละหมาดห้าเวลาจะไม่ครบอาจารย์
อืม ครับ
แล้วก็บางทีแล้วนะครับไปจริงจังกับเรื่องที่มันไม่จริงไม่ควรจะจริงจังยกตัวอย่างง่ายๆอาจารย์ครับ
อืม
วันเลือกตั้งที่ผ่านพ้นมาเนี่ยครับเราออกไปช่วยเขาหาเสียงเข้าไปกอดเขาเข้าไปหอมเขาพอชนะมาก็ดีใจฉลองกันใหญ่โตจนกระทั่งบางทีก็ไม่ได้ละหมาดเสียด้วยซ้ำไอ้ตอนแพ้ก็มานั่งร้องไห้เสียใจ
อืม ครับ ครับ
อาจารย์จะเห็นได้ครับว่าเรื่องอย่างนี้ครับเราไปจริงจังกับเรื่องที่มันมันไม่ควรจะเกินเลย ความพอดีอ่ะ
ครับ
ความเสียหายมันก็เลยติดตามมา
ครับ
เนี่ยวันนี้ครับเป็นการพูดคุยกันในประเด็นชีวิตเรื่อยๆเปื่อยๆครับไม่ไม่ไม่จริงจังกับศาสนาของเราเนี่ยอาจารย์ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะเป็นยังไง
ครับ พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทุกท่านนะครับ ชีวิตของผู้ศรัทธาเนี่ย ถ้าจะให้พูดโดยสรุปแล้วเนี่ยต้องจริงจังทุกเรื่องนะ
อือฮึ ครับ
แต่จะจริงจังเฉพาะเรื่องที่เป็นความดี
อ่าครับ
เรื่องที่ไม่ดีก็ต้องจริงจังในการที่จะต้องออกห่าง
ออกห่าง
แล้วก็กำจัด
ครับ
ให้มันหมดไปจากตัวเอง
อือฮึ
ครอบครัวและก็สังคม
เพราะฉะนั้นแล้วในแง่บวกหรือแง่ลบก็ต้องจริงจังตลอด
ต้องจริงจังตลอด
ครับ
นะครับ ทีนี้ ในเรื่องของบางทีสังคม ในเรื่องของศาสนา นะครับ ผู้ศรัทธาทั้งหลายนี่จะต้องให้น้ำหนัก เกี่ยวกับความจริงจังในเรื่องของศาสนาเนี่ยให้มากกว่า
ครับ
มากที่สุดนะครับ
อือฮึ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมก็ต้องเอาศาสนาเนี่ยเข้าไป ไปตีกรอบ
อ่าฮะ
สังคมใดก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นสังคมการเมือง สังคมของการพูดคุยกันที่ร้านน้ำชา
ครับ
สังคมของการไป ไปไหนมาไหนด้วยกันนี่แหละนะครับหรือว่าสังคมของการช่วยเหลือเกื้อกูลกันต้องเอาศาสนาเนี่ยเข้าไปตีกรอบ
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็ให้มีความจริงจังอยู่กับสิ่งนั้นพอจริงจังอยู่กับสิ่งนั้นมันก็เท่ากับว่าเป็นการจริงจังอยู่กับศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อ่า ครับผม อือฮึ
ประเด็นที่มันที่เราจะต้องเตือนกันเนี่ยนะก็คือเราไม่จริงจังกับศาสนา
อือฮึ
จึงทุ่มเทเรื่องอะไรก็ตามแต่แบบนอกลู่นอกทาง
ครับ
นะครับนอกลู่นอกทางยังไงอ่ะ แทนที่เรื่องของสังคม นะครับ แทนที่ต้องเป็นเรื่องรองเมื่อได้เวลาเราต้องละหมาด
อือฮึ
เมื่อได้เวลาแล้วเราจะต้องเข้ามาทำการภักดีต่ออัลลอฮ์ หรือไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ครับ
ในในวงสนทนาในวงในวงของพวกเขา
อือฮึ
เช่นมีการเฉลิมฉลองนะครับตีร้องรำทำเพลงกัน ก็ต้องไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว
ครับผม
นะครับ
ครับ
ทีนี้ ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าคนคนนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าจะไปทุ่มเทหรือว่าไปจริงจัง อยู่กับสิ่งบางสิ่งเนี่ย
อือฮึ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผิดเนี่ยจะสังเกตเห็นง่ายๆว่าคนเหล่านั้นเนี่ยไม่เอาศาสนา
อ่า ครับ ครับ ครับ
ในเมื่อไม่เอาศาสนาปั๊บเนี่ยอะไรมันเกิดขึ้นล่ะ
อือฮึ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเป็นความอะไรนะสนองต่อตามอารมณ์ของเขา มันจะดลบันดาลสร้างความสุขเล็กๆน้อยๆให้แก่เขาเขาจะทุ่มเทไปสู่มัน
ครับ
เพราะศาสนามันมันไม่เอาหรือหันหลังให้กับศาสนาหรือมีศาสนาน้อยมาก
อือฮึ
ศาสนาก็เป็นเรื่องของการอะไรนะบำบัดจิตใจเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง
ครับ
คือถ้าไม่เอาศาสนาแล้วทุกอย่างแหละที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของเขา เขาจะน้อมรับเขาจะทุ่มเทเขาจะมุ่งมั่นอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้น
นี่อาจารย์ยกตัวอย่าง
ครับ
มันผ่านเวลามักริบไปแล้ว ตอนนี้ช่วงของอิชา
อืม ครับ
ยังทำงานยังไม่เลิกอาจารย์ เพราะว่า
อืม
จะจะต้องการจะได้เงิน ได้ค่าแรง
อืม
ได้ทรัพย์สินเงินทองที่มันมากๆ
ครับ
ยังอยู่กับยังสารวนอยู่กับงานละหมาดก็ผ่านเลยไปแล้วเนี่ยอาจารย์เห็นไหมครับว่าชีวิตไม่จริงจังกับเรื่องของศาสนาเลยนะ
อืม ครับ
มุ่งหวังว่าเดี๋ยวตัวนี้ต้องทำโอ
อืม
วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาให้ได้สัก กำไรเท่านั้นเท่านี้ค้าขายยังไม่เลิกเนี่ย เนี่ยอาจารย์เราเรายังเป็นชีวิตที่อยู่อย่างนี้กันอยู่นะ
คือคล้ายๆกับว่าเราเองน่ะ ถ้าเกิดว่ามันไม่เข้าใจศาสนา
อือฮึ
และก็ไม่น้อมรับคำสอนของท่านนบี มาเป็นอะไรนะอะไรข้อเตือนใจแล้วก็มาเป็นเกณฑ์แห่งการปฏิบัติแล้วแล้วก็ทุกอย่างสเปะสปะหมด
ครับ
ผมนึกถึงหะดีษนบีบทหนึ่ง
อือฮึ
ท่านนบีบอกว่ามังกานะติลอาคิเราะห์ฮัมมะฮู ญะอะลัลลอฮุกีนาฮูฟีกัลบิฮิวะญะมะละฮูชัมละฮู วะอะตัตฮูอัดดุนยาวะฮิยะรอกิมะตุน
อือฮึ
ท่านนบีบอกว่าใครก็ตามแต่ที่ความมุ่งหวัง นะครับจุดมุ่งหวังของเขาการทุ่มเทของเขาเนี่ย คอยเกี่ยวพันอยู่กับโลกอาคิเราะห์ตลอด
ครับ
คือจะทำอะไรก็ตามแต่คิดตลอดเวลาว่าฉันจะได้ผลบุญอะไรในโลกอาคิเราะห์
อ่าฮะ
แม้กระทั่งจะไปตลาด มันมีหะดีษหลายๆบทที่พูดเอาไว้นะไปตลาดพี่น้องไปตลาดกันทุกวัน
ครับ
ไปตลาดยังไงให้ได้ผลบุญ คนที่มีอีหม่านเขาคิดกันอย่างนี้ มีหะดีษบางบทบอกเอาไว้นะใครกล่าวดุอาบทนี้ไปตลาดแล้วอัลลอฮ์สร้างบ้านหลังหนึ่งให้แก่เขาในสวนสวรรค์
อืมครับครับครับ
ใช่ไหม หรือว่าบางทีนั่งอยู่ดีๆนะ เปล่งคำพูดเพียงสองสามประโยคอัลลอฮ์บันทึกคุณงามความดีให้แก่เขาเป็นล้านๆเท่า
ครับ
สิ่งเหล่านี้เราไม่เคยรู้กันเลย แต่สำหรับคนที่เขาเข้าใจศาสนาเนี่ยเขาก็จะหันมา มาทำในสิ่งต่างๆเหล่านี้ โดยที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งใจของเขาต้องนึกเกี่ยวพันถึงโลกอาคิเราะห์ว่าที่ฉันจะทำเนี่ยฉันได้อะไรในโลกอาคิเราะห์
อ่าฮะครับ
ประโยชน์อะไรเกิดขึ้นบ้างในโลกอาคิเราะห์
อือฮึ ครับ
ถ้าใครมีจิตใจที่มุ่งมั่นแล้วก็ผูกพันกับอัลลอฮ์อย่างนี้นะ อัลลอฮ์จะทำให้ความพอเพียงเนี่ยมันเกิดขึ้นในหัวใจ
อือฮึ
หมายความว่าริสกีที่ได้มาเนี่ยพอเพียง
อ่าครับ
ไม่เดือดร้อน
ครับ
หัวใจก็ไม่ละโมบ
อือฮึ
แล้วก็ไม่อะไรนะฟุ้งเฟ้อจนกระทั่งทำดุนยา แล้วก็ไปลดสิทธิของโลกอาคิเราะห์ นะครับเขาจะมีความมุ่งมั่นแล้วก็ทุ่มเทนะครับอยู่ในโลกอาคิเราะห์ด้วยแล้วก็ดุนยาเนี่ยเขาก็ทำไปตามประมาณ แล้วก็คนมีจิตใจผูกพันกับอัลลอฮ์อย่างนี้นะอัลลอฮ์จะให้ดุนยากับเขา
ครับ
โดยที่เขาไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลย
อือฮึ
คือมุ่งหวังทำงานกับทำในส่วนต่างๆที่จะมีผลอะไรเกี่ยวข้องกับเขาในโลกอาคิเราะห์
ครับ
แล้วอัลลอฮ์ก็จะให้ดุนยาแก่เขาโดยที่เขาไม่ได้คาดคิดมาก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นที่ที่อาจารย์โซดกินบอกเมื่อสักครู่เนี่ย ปัจจุบันนี้ณเวลานี้ยังมุ่งมั่นทำงานกันอยู่เลย
อือฮึ
ยังไม่รู้จักจะพอ
ครับ
เอาละโอทีไม่ต้องทำก็ได้แต่อยากจะได้สตังค์
อ่าฮะครับ
ก็ต้องทำโอทีไปจนกระทั่งถึงสี่ทุ่มห้าทุ่ม
คือเอาตังค์แต่ไม่ละหมาดก็ได้ไงอาจารย์เนี่ยชีวิตแบบไม่จริงจัง
อืม ครับ
ขอให้ได้สตังค์แต่ไม่ละหมาดไม่เป็นไรไม่ละหมาดก็ได้ในอาจารย์เห็นไหม
ครับ ขอให้ได้สตังค์แล้วก็เรื่องศาสนาจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไร
อือฮะ
ขอให้เก็บให้มากไว้ก่อนละโมบให้มากไว้ก่อน
ครับ
แล้วในที่สุดเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะให้ดุนยานะเล่นงานเขา
อืม
อัลลอฮ์จะให้ดุนยาเล่นงานคนแบบนี้นะ
อือฮึ
ดังที่หะดีษบทหนึ่งเนี่ยที่นบีบอกอะไรนะยับนะอาดัม ตะฟัรรักลิอิบาดะตี อัมละกอลบะกะกินัน วัมละยะไดกะริสกัน โอลูกหลานของอาดัมเอ๋ย จงจัดสรรเวลาเพื่อการอิบาดะห์ต่อฉัน จงแบ่งสรรเวลาเพื่อการอิบาดะห์ต่อฉันไม่ใช่ทำมั่วไปหมด
ครับ
เวลาเพื่อการอิบาดะห์ต่อฉันก็ไม่สนใจเลย นะทำทุกสิ่งทุกอย่างสเปะสปะไปหมด
ครับ
จนกระทั่งเอาโลกดุนยาเนี่ยมาเบียดบังในเรื่องอิบาดะห์ต่อฉัน ถ้าหากว่าจัดสรรเวลาเพื่อการอิบาดะห์ต่อฉันแล้วอัลลอฮ์บอกอย่างนี้นะ เอ่อ ฉันจะทำให้อะไรล่ะ ริสกีที่ได้มาเนี่ยเกิดการพอเพียง นะครับแต่ฟัรรอกนาอิบาดะตีอัมละกอลบะกะกินันจะทำให้หัวใจของท่านเนี่ยนะครับรู้สึกอิ่มเอิบแล้วก็รู้สึกพอใจในสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้มา
อือฮึ
ในสิ่งที่ท่านทั้งหลายมีอยู่นะ แล้วก็จะทำให้มือทั้งสองของเจ้าที่ขนขวายเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยริสกี
ครับ
ใจเนี่ยก็พอมือแสวงหาริสกีก็ได้มาพอได้มาก็ไม่รู้จักจะละไม่ไม่ละโมบอ่ะ
อือฮึ
พอได้มาก็บางทีจ่ายไป
ครับ
ได้มาบางทีก็จ่ายไป ฉันจะทำแบบนี้อัลลอฮ์บอกอย่างนั้นนะ
ครับ
ทีนี้คนบางคนเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีเวลาเพื่อการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เลย โทษของเขายังไงรู้ไหม
อ่าฮะ
โทษของเขาก็คือ อัลลอฮ์จะทำให้หัวใจของเขาเนี่ยมีแต่ความกระหาย ยิ่งได้มากเท่าไรยิ่งกระหายมากเท่านั้น
อืม ไม่รู้จักพอ
ไม่รู้จักจะพอเลยคนเหล่านี้ทรมานนะ
ครับ อ่าฮะ
พอใจมันรู้จักจะพอเนี่ยนะ
ไม่อิ่ม
มือมันหยุดได้ไหม
อืมอืม
ไม่ได้
ครับ
ใจไม่รู้จักจะพอมือก็หยุดไม่ได้ ในเมื่อมือมันหยุดไม่ได้ความคิดมันก็ต้องคิดเรื่อยไปในดุนยาเท้ามันก็ต้องเดินขยับเรื่อยไปในดุนยา
ครับ
แล้วในที่สุดดุนยาก็จะเล่นงานเขาเขาจะกลายเป็นทาสของเงิน
อือฮึ
กลายเป็นทาสของดุนยาโดยไม่สามารถปลดแอกจากดุนยาได้เลย
อืม
ไปจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ในที่สุดเขาทิ้งดุนยาหมดเลยนะ
อืม
ทิ้งดุนยาไปทั้งหมดเลยที่เขาขนขวายมา จะสังเกตเห็นคนบางคนที่ตายไปแล้วนะบ้านสี่ห้าหลังใหญ่ๆ
อือฮึ
เอาไปได้บ้างไหมล่ะ
ครับอือฮึ
แล้วก็ตัวเองก็ไม่ได้อยู่ แต่ณปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังเห็นอยู่นะคนที่มีอะไรแหละ มีมีมีทรัพย์เยอะๆบ้านที่ต่างจังหวัดนี่สิบล้านนี่ยี่สิบล้านบ้านต่างๆจังหวัดเสร็จที่สุดแล้วก็ให้คนใช้อยู่
อืมใช่
ปีนึงบางทีก็วนไปอยู่ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ ไปปลูกทิ้งไว้ไปตากอากาศก็ไม่ค่อยได้ไป
อืม ครับ
ครับเพราะว่าเราเราเหมือนชีวิตต้องการ
อืม
ความสมบูรณ์ในดุนยา
ครับ
แล้วก็แข่งขันกับคนที่เรารู้จักว่าเขามีเราก็ต้องมี
ใช่
ครับอาจารย์สังเกตดูนาทีนี้ก็แล้วกันว่า ซิดดีกีนเราออกอากาศอยู่เนี่ย
ครับ
แต่ก็จะมีพี่น้องเราที่นั่งดูละครโทรทัศน์ในช่องอื่นๆใครจะรู้ก็รู้ไปซิดดีกีนเอ้ยฉันไม่สนฉัน
อืม <laughs>
นี่อาจารย์เห็นไหมว่าชีวิตเรื่อยเปื่อยไง
อืม
ชีวิตที่ไม่ผูกพันกับอัลลอฮ์คือคือในขณะที่เขาติดติดจานกันเนี่ยเพื่อที่จะดูรายการศาสนาจะได้เพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวเอง
ครับ อืมอืม
เมื่อความรู้มากขึ้นอาจารย์หัวใจก็ศรัทธาจะมากขึ้น
ครับ
เมื่อศรัทธาการปฏิบัติก็ต้องติดตามมาทิ้งละหมาดไม่ได้แม้แต่เวลาเดียว
อืม ใช่
ใช่ไหมอาจารย์แต่ไม่ฉันไม่สนฉันจะดูละครละครเรื่องนี้ฉันชอบติดตามละครอยู่ตลอดเวลาอย่างต่อเนื่องเรื่องต่อเรื่องฉากต่อฉาก
ครับ อืม ครับ อืม
อาจารย์เห็นไหมว่าเปรียบเทียบชีวิตของคนที่ศรัทธาอีหม่านต่ออัลเลาะห์กับคนที่ใช้ชีวิตเรื่อยๆเบื่อๆแค่เพียงบนดุนยาเนี่ย
ครับ
ผลมันต่างกันเลยนะอาจารย์
ผลต่างกันลิบลับเลย
อือฮึ
คือคนที่อยู่กับดุนยาเนี่ย ยังไงก็ตามแต่ จะมีความกังวล
ครับ
ไม่รู้สึกไม่รู้จักจะสงบหรือว่าไม่ไม่ไม่ได้ลิ้มรสความสงบทางด้านจิตใจเลยแม้แต่น้อย
อือฮึ
กังวลยังไง ได้มาเยอะแล้วเนี่ย เกรงว่ามันจะมีไม่พอ ได้มาเยอะแล้วเกรงว่ามันจะอะไรล่ะในอนาคตอาจจะไม่พอกับลูกกับหลานก็ต้องขนขวายเข้ามาอีก แต่ในที่สุดก็ต้องมีความกังวลนะที่อยากจะได้เพิ่มได้เพิ่มดังที่นบีบอกเอาไว้ เรากาในอิบเนอาดัมวาดียันมินซาฮบิน หากแม้ว่าลูกหลานของอาดัมเนี่ย มีหุบเขาหุบเขาหนึ่งที่มาจากทองคำละอะฮับบะอายะกูนะละฮูซานียาเขาปรารถนาอยากจะมีหุบเขาอีกหุบเขาหนึ่งที่มาจากทองคำมีแหล่งที่สองก็อยากจะมีแหล่งที่สามมีแหล่งที่สามก็อยากจะมีแหล่งที่สี่
อืม ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
ไม่มีความสงบเลยทางด้านจิตใจ พอเสร็จเรียบร้อยปั๊บ พอจะมีคู่แข่งมาปั๊บเนี่ยก็ต้องคิดอีกแล้ว
อือฮึ
กลเกมในการที่จะทำให้คู่แข่งนั้น ตกลงไปตัวเองต้องเด่นขึ้นมา
อือฮึ
และในที่สุดแล้วเนี่ยเวลาจากโลกดุนยานี้ไปแล้วเนี่ยทรัพย์เหล่านั้นจะถูกจะถูกทำลายหมดเลยในโลกดุนยานี้
ครับ
เมื่อวันกิยามะห์เกิดขึ้นปั๊บทุกอย่างฮาลิก
อือฮึ
ทุกอย่างถูกทำลายทุกอย่างพินาศหมดเลย
แล้วนบีก็บอกว่าดินเลยที่ที่จะกลบปากเขาเนี่ย
ดินที่จะกบปากก็ตอนอิ่มนั่นแหละ
อ่าฮะ
นบีว่าจะอิ่มได้ก็ต่อเมื่อดินกบปาก
อือฮึแล้วทุกคนเนี่ยดินกลบปากหมดเลยอาจารย์
นะ ใช่
คุณจะมีทองกี่ภูเขาสุดท้ายก็เหลือแต่ดินน่ะ
เหลือแต่ดินที่จะอยู่ตัวตัวเราไปนะครับเพราะฉะนั้นถามว่า
อ่าฮะ
มันมีประโยชน์อะไร ให้เราได้คิดกันสักนิดนึง นะครับว่าดุนยานี้เนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาให้เรามาอยู่เนี่ย มาเพื่อที่จะขนขวายการงาน
อือฮึ
ที่จะเป็นเสบียงไปสู่โลกอาคิเราะห์
ครับ
ณเวลานี้เราขนขวายอะไรไปบ้าง เราตายไปเนี่ยได้ทิ้งอะไรไว้บ้างที่จะเป็นผลงานของเรา
ของตัวเรา
ของตัวเราที่จะเป็นผลบุญไปสืบถึงตัวเราเนี่ย
ครับ อือฮึ
หรือว่าณเวลาเนี่ยไอ้ตอนไม่เดือดร้อนเนี่ยหูตายังไม่เหลือกเราจัก
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหม
ไม่เจ็บป่วยก็ไม่ไปหาหมอ
ไม่เจ็บปวดก็ไม่มาหาหมอยังหูตาไม่เหลือกหรอก
อ่าฮะ ฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าเดือดร้อน ถึงเวลาที่มีปัญหาอย่างสุดๆคุณจะเอาอะไรล่ะที่จะไปขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนสมัยก่อนเวลาเขาทำความดีอะไรเข้าไว้นี่นะเขาทำอย่างจริงจัง
อืมใช่ครับ
บางคนมีอย่างหนึ่งบางคนมีสองอย่าง
อือฮึ
เวลาเขาเดือดร้อนเนี่ยเขาไปเอาตรงความดีตรงนั้นมาขอต่ออัลลอฮ์อย่าอัลลอฮ์ข้าพระองค์ได้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไว้
อือฮึ
ถ้ามันเป็นคุณงามความดีนะพระองค์ ขอพระองค์ได้โปรดช่วยเหลือฉันด้วยเถิด
อือฮึ
เขาจะเอาความดีนะไปตะวัสซุล
ครับ
นะครับไปเป็นไปเป็นสิ่งที่บอกกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าฉันได้ทำตรงเนี้ยถ้าหากว่ามันเป็นความดีนะพระองค์แล้วแล้วก็ช่วยเหลือฉันด้วยเถอะเป็นอย่างนี้
อือฮึ
ทีนี้ดูดูแล้วนะเราเนี่ยลองดูสิหาการงานดีๆสักอย่าง
นึกนึก ครับ นึกเป็นชั่วโมงที่นึกไม่ออกอาจารย์ ชายสามคนที่ติดถ้ำเนี่ยอาจารย์ที่หินมันขวางอยู่เนี่ยนะ
อืม ใช่ครับ
เขาก็เอาความดีของเขาแต่ละอย่างแต่คนคนละอย่างคนละอย่างเนี่ย
เป็นสุดยอดแห่งความดีเลยนะ
นะ
ถ้าพิจารณาดูแล้วเนี่ย
ครับ
ชายคนหนึ่งบอกว่าฉันปฏิบัติแม่อย่างดีเลย
ดูแลแม่
ทั้งพ่อทั้งแม่เลยดูแลอย่างดีเลย
อือฮึ
ชายอีกคนหนึ่งบอกฉันกลัวอัลลอฮ์สุดๆกำลังจะทำชั่วอยู่แล้วนะ
อือฮึ อือฮึ
มีการบอกอิตตะกิลลา
อือฮึ
จงยำเกรงอัลลอฮ์นะผู้หญิงคนนั้นเตือน
ครับ อือฮึ
ไม่กล้าทำบาป
อืมเพราะกลัวเหรอ
กลัวอัลลอฮ์อย่างที่สุด
ครับ
ทั้งๆที่จะทำชั่วที่สุดนะ
อือฮึ
กำลังจะข่มขืนผู้หญิงคนนั้นน่ะผู้หญิงคนนั้นเตือนว่าอิตตะกิลลาจงยำเกรงอัลลอฮ์ให้มากๆนะกลัวเลย
หยุดเลยครับ
หยุดเลยได้ยินคำว่าอัลลอฮ์ปั๊บเนี่ยไม่กล้าทำบาป
ครับ
อีกคนหนึ่งเป็นนายจ้างที่ซื่อสัตย์จริงๆนะครับดูแลเป็นงานที่สุดยอดนะทำยาก
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าเขาก็ทุ่มเททำเพื่ออะไรล่ะเพื่อเป็นผลงานแห่งความดีของเขา
ครับ
เวลาเกิดเรื่องเดือดร้อนเราตอนนี้เราหาอะไรเจอไหมตอนนี้
นั่นแหละเนี่ยคือยกตัวอย่างชายสามคนตัวนี้มาเพราะถ้าเกิดเราตกอยู่ในภาวะคับขันนั้นเนี่ยจะยกมือขอวิงวอนต่ออัลเลาะห์ด้วยกับเหตุผลใดบ้างอาจารย์
ครับ อืมอืม
ก็ชีวิตมันเรื่อยเปื่อยอยู่บนดุนยานี่ไม่มีอะไรที่จะเป็นความจริงจังกับเราสักอย่างหนึ่ง
ครับ
แล้วคุณจะไปวิงวอนขอต่ออัลเลาะห์อย่าอัลเลาะห์ฉันได้ทำความดีมา
อืม
ขออัลเลาะห์บทช่วยฉันเถอะ
ครับ
อะไรที่อาจารย์ทองนึกออกไหมชั่วโมงนึงนึกไม่ออกว่า
อื
มีความดีอะไรบ้าง
มอัลลอฮฺอักบัรนี่แหละหรือเอาละเราพูดถึงช็อตสุดท้ายเนี่ย พอเราตายไปแล้วเนี่ยเคยคิดไหมว่าน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ฮะ
ที่จะส่งผลบุญไปถึงเราในหลุมฝังศพ
อ่าครับ
เคยคิดบ้างไหม
อือฮึ
บางคนเนี่ยโอ้โหรวยเป็นร้อยร้อยล้านนะ พอเราตายไปแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยที่จะส่งเป็นผลบุญไปถึงเขาในหลุมฝังศพ
ครับ
อย่างวันเนี้ยประธานาธิบดีอะไรของเวเนซุเอลานะ
อือฮึ
ที่ว่ามีข่าวคราวว่าเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งอะไรต่างๆเวลาเขาตายไปแล้วเนี่ยเขาก็เป็นเป็นคำวีรบุรุษเฉยๆแต่มุสลิมในเวลาตายไปแล้วเนี่ยมันเป็นซุนนะห์ของท่านนบีนะ
อือฮึ อือฮึ
ในการที่จะทิ้งอะไรเอาไว้สักอย่างหนึ่งเป็นผลเกี่ยวโยงเป็นผลบุญไปถึงของถึงตัวเขา
ครับ
อย่างนบีตายไปนะทรัพย์สินนบีต่างๆทั้งหมด
อือฮึ
ไม่เป็นมรดกเลยนะ
อือฮึ
เป็นซะบีลิลลาห์ทั้งหมดเลย
ครับ
อุลามะจึงบอกว่ามันมันเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องมีสักอย่างหนึ่ง ที่ชีวิตของเราเนี่ยเวลาตายไปแล้วเนี่ยนะ จะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราทิ้งไว้เบื้องหลัง
ครับ
ถ้าเกิดว่าคนไม่เอาศาสนาเนี่ยจะคิดไหมเรื่องนี้
ไม่คิดอาจารย์ไม่คิด
ไม่คิด อยู่เป็นวันเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยไปมีแต่จะกอบโกยกอบโกยแล้วก็เอาไว้เอาไว้เอาไว้โดยไม่คิดเลยที่จะบริจาค โดยไม่คิดเลยที่จะทำอะไรที่จะเป็นผลเกี่ยวเนื่องไปถึงโลกอาคิเราะห์
อือฮึ
เมื่อตายไปแล้วก็จบกันแค่นั้น
ครับ
ลูกดีๆก็ไม่ได้ทิ้งเอาไว้เลย
อือฮึ
ใช่ไหม
ครับ
ความรู้เป็นประโยชน์โอ้โหคงไม่ได้มาคงไม่ได้อะไรนะความรู้ที่เป็นประโยชน์ก็ไม่มี
อือฮึ
ลูกที่ดีๆก็ไม่มี นะแล้วก็อะไรล่ะเอ่อซอดกอจาริยะห์ก็ไม่มี เพราะอะไรมันจ่ายไปแล้วไม่ได้อะไรอ่ะ เขาก็เลยไม่สนใจในการที่จะที่จะจ่ายหรือว่าที่จะบริจาคทรัพย์ไปในหนทางนี้
ครับ ครับ
พอเวลาตายไปแล้วเนี่ยมันจบเลยนะ ไม่ได้มีอะไรไม่เหลืออะไรเลยนะครับ
ไม่เหลืออะไรเลย ฮะ ครับเพราะนั้นอยากให้พี่น้องได้ทบทวนตัวตัวเองสักนิดหนึ่งครับว่าวันนี้ความรู้ที่มีอยู่นะครับรู้อะไรรู้ศาสนาหรือว่ารู้วิชาการอื่นที่ไม่รู้ศาสนาเลย
ครับ อืม
เงินทองทรัพย์สินได้มายังไงใช้จ่ายไปทางไหนใช้จ่ายไปในทางของศาสนาบ้างไหม แล้วก็อายุที่มันหมดไปแก่ชราลงไปนะครับวันแต่ละวันเนี่ยเราผ่านไปทางไหนอายุของเราใช้หมดไปทางไหนเนี่ย
ครับ นี่ผมนึกถึงหะดีษนบีบทหนึ่งนบีบอกว่า ไมยุริดิลลาฮูบิฮิค็อยรัน
อือฮึ
ยุฟักกิฮุฟิดดีน
ครับ
ใครก็ตามแต่ที่อัลลอฮ์ปรารถนาให้ชีวิตของเขาได้ดีนะ
อือฮึครับ
เขา จะได้เข้าใจศาสนาของพระองค์เสียก่อน
อือฮึ
นั่นเป็นนัยยะอย่างหนึ่งว่าชีวิตของเราได้ดีแน่นอน
ครับ
แต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่ข้อเดียว
อือฮึ
พยายามเรียนรู้เข้าใจศาสนาแล้วนำศาสนาไปปฏิบัติด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์
ครับ
หนทางนี้หนทางเดียวเท่านั้นแหละ ที่จะทำให้ชีวิตของเราได้ดี มันไม่มีหนทางอื่นนะ เพราะฉะนั้นชีวิตของเราจะเรื่อยเปื่อยไปแต่ละวันเนี่ยแล้วก็คิดว่าดีแล้วดีแล้วเนี่ยเป็นความดีที่จอมปลอมที่สุด
ครับ
ถ้าเรายังไม่เข้าใจศาสนาของอัลลอฮ์แล้วยังไม่ได้เอาศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ยไปปฏิบัติด้วยความจริงจังด้วยความมุ่งมั่น
อือฮึ
ชีวิตของเราขาดทุน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็รู้อยู่แล้วว่าชีวิตของเรามันมันขาดทุนแน่นอนถ้าหากว่าไม่มาอยู่กับศาสนาของอัลลอฮ์ไม่พยายามที่จะขนขวายหาความเข้าใจในศาสนาของอัลลอฮ์
อือฮึ
เพราะหะดีษนี้พูดถึงเงื่อนไขประการเดียวเลย ถ้าอยากได้ดีต้องเข้าใจศาสนาของอัลลอฮ์แล้วก็เอาศาสนาของอัลลอฮ์ไปปฏิบัติด้วยความจริงใจ
ครับ ครับผม
ครับ
แล้วพี่น้องอย่าอย่าฟังเพียงผ่านว่า คำว่าได้ดีในที่นี้เป็นคำได้ดีณที่อัลลอฮ์นะอาจารย์ไม่ใช่ได้ดีบนดุนยานี้นะเพราะฉะนั้นได้ดีณที่อัลลอฮ์นี่ก็ต้องเป็นสวรรค์ของพระองค์อย่างแน่นอน
ครับครับ ครับ ครับ
เพราะถ้าคนไม่ดีเนี่ยไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าสวรรค์แล้ว
คือคือมันจะได้ดีอยู่อยู่ส่วนหนึ่งที่พี่น้องต้องเข้าใจก็คือ จิตใจจะรู้สึกสงบ
อือฮึ
ไม่ฟุ้งซ่าน
ครับ
ไม่ละโมบคนเราเวลาไม่ละโมบเนี่ยมันทรมานไหม
อือฮึ
ไม่ทรมาน
ครับ
ไม่รู้สึกไม่รู้สึกอะไรล่ะเอ่ออะไรลำบาก คือใจนะจะเผชิญกับความทุกข์ยากขนาดไหนก็ตามแต่ในเมื่อใจมันสงบ ใจมันมีความสุขแล้ว ร่างกายจะเป็นยังไงก็ตามแต่ในเมื่อใจมันมีความสุขนี่แหละนัยยะแห่งความสุขนัยยะแห่งความดีตรงเนี้ยในดุนยาจะมีส่วนนี้
ครับ นะฮะ
ส่วนในโลกอาคิเราะห์เนี่ยหมดเลยทั้งร่างกายทั้งจิตใจทุกส่วน
อือฮึ
ที่อัลลอฮ์จะให้เป็นความดีนะครับ
ครับครับผม นี่คือข้อสรุปของประเด็นในการที่เราพูดคุยกันใน ช่วงแรกของรายการวันนี้ครับพี่น้องครับช่วงหน้าครับพี่น้องเชิญต่อสายเข้ามาได้ที่ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้าครับพักรายการสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่สองของศิดดีกีนครับ
ซิดดีกีน